หน้า 566 ตั้งแต่กฐินเภทวรรณนาเป็นต้นไป กฐินเภทวรรณนา วินิจฉัยในกฐินพึงทราบดังนี้ สอง บทว่า อัฏฐมาติกา ได้แก่มาติกาแปด มีปกมันติกา วงเล็บกำหนดด้วยการหลีกไปเป็นที่สุดเป็นต้น ที่ตรัสไว้ในขันธกะ แม้ปลิโพธและอานิสงส์ก็ได้ตรัสไว้ในหนหลังแล้วแล บทว่าปโยคัสสะ ได้แก่ประโยคมีการหาน้ำมาเป็นต้น ที่ภิกษุกระทำเพื่อประโยชน์แก่บุพกรเจ็ดอย่าง มีซักจีวรเป็นต้น หลายบทว่ากตเม ธัมมา อนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย มีความว่า ธรรมเหล่าไหนเป็นธรรมสืบลำดับ โดยเนื่องด้วยประโยคที่ยังไม่มาย่อมเป็นปัจจัย บทว่าสมนันตรปัจจเยนะ มีความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามถึงธรรมที่สืบลำดับกันเป็นปัจจัย ด้วยธรรมที่สืบลำดับกันเป็นปัจจัยโดยตรงนั่นเอง แต่ทำให้ใกล้ชิดกว่า บทว่านิสสยปัจจเยนะ มีความว่าธรรมเหล่าไหนเป็นเหมือนเข้าใกล้ความเป็นธรรมเป็นที่อาศัย คือความเป็นธรรมเป็นที่รับรองแห่งประโยคที่เกิดขึ้นย่อมเป็นปัจจัย บทว่าอุปนิสสยปัจจเยนะ มีความว่า ตรัสถามถึงธรรมที่อาศัยเป็นปัจจัยด้วยธรรมเป็นปัจจัยซึ่งใกล้ชิดกันนั่นเอง แต่ทำให้ใกล้ชิดกว่า ตรัสถามถึงภาวะแห่งธรรมที่เกิดก่อนเป็นปัจจัยด้วยบทว่าปุเรชาตปัจจเยนะนี้ ตรัสถามถึงภาวะแห่งธรรมที่เกิดขึ้นภายหลังเป็นปัจจัยด้วยบทว่าปัจฉาชาตปัจจเยนะนี้ ตรัสถามถึงภาวะแห่งธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นไม่ก่อนไม่หลังเป็นปัจจัยด้วยบทว่าสหชาตปัจจเยนะนี้ บทว่าปุพพกรณัสสะ ได้แก่บุพกรมีการซักจีวรเป็นต้นด้วย บทว่าปัจจุทธารัสสะ ได้แก่การถอนไตรจีวรมีสังฆาฏิผืนเก่าเป็นต้น บทว่าอธิฏฐานัสสะ ได้แก่อธิษฐานจีวรกฐิน บทว่าอัฏฐารัสสะ ได้แก่การกรานกฐิน